จากความเดิมตอนที่แล้วที่เราสำรวจไปทั่วเลยนะสำรวจทั่วเลยนะแต่ยังไม่หมดครับทุกคนเราก็มาดูต่อกันเลยอันนี้ก็เป็นอะไรเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูสิ มันคืออะไรเล่นให้ดูหน่อยสิหมุน อ๋อแค่หมุนแค่เนี้ยไม่เล่นไม่เล่น ออกออกจะออกหมุนไม่เอาถ้าเล่นจริงๆผมว่าอ้วกแตกอะแค่มองแค่นี้ยังมึนเลย มาเล่นจบแล้วทุกคนว่าจะเล่นจบ อ้วกแตกไป10 รอบแล้วแต่เครื่องเล่นเครื่องนี้น่าจะเราลองขึ้นดูไหม ขอลองขึ้นด้วยครับ เอ้ยโอ้โหขึ้นไม่ทันเหมือนตกรถไฟ ผมโดนทิ้ง เครื่องเล่นคนนี้ก็เอ้ยไม่ใช่คนนี้อันนี้ เครื่องเล่นอันนี้ก็เป็นแบบเครื่องเล่นช้าๆนะครับชิวๆสำหรับคนชิวๆนะ อันนี้ช้านะไม่มีช็อตเร็วเลย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นเรามาโซนทะเลทรายกัน ถัดจากหิมะมาเป็นทะเลทรายอย่างว้าว มาดูทะเลทรายกัน อันนี้ก็จะเป็นรถนะมีแค่อันเดียวรถ เอ้ยไม่ใช่มีแค่อันเดียวมีเครื่องบินเหาะอยู่ มันเรียกว่าอะไรไม่รู้ เรามาดูกันอันนี้เหมือนเป็นรถที่พาคุณนะครับไป เที่ยวที่น้ำแข็งได้แบบจากร้อนไปหนาวได้เลยคืออันนี้มันก็กินพื้นที่เยอะที่สุดละไอ้เครื่องเล่นเครื่องนี้แล้วถัดไปก็อันนั้นกินพื้นที่เยอะสุดแต่มันมีเครื่องเล่นเรืออยู่เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าเครื่องเล่นตรงนั้นคืออะไรเครื่องเล่นอันนี้ก็ช้าๆชิวๆครับทุกคนไม่มีช็อตเร็วนะ เนี่ยช้าๆชิวๆไปเลยทุกคน อันนี้ก็เครื่องบินหมุนไปชิวๆส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเล่นชิวๆมากกว่าไม่ค่อยมีเครื่องเล่นที่หวาดเสียวเท่าไหร่มันเกมนี้เป็นเกมที่มาตั้งนานแล้วนะมันก็เลยไม่ได้มีเครื่องเล่นที่ว้าวๆอะไรมากมาย ประมาณนั้นนี่เรามาดูอันนี้อ๋อนี่ไวกิ้งเรือไวกิ้ง ผมไม่เคยเล่นนะ เพราะกลัวอ้วกแล้วก็กลัวความสูง ประมาณนั้นไม่ได้กลัวความสูงอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็กลัวนิดๆประมาณนั้น ก็สำหรับการเที่ยวสวนสนุกครั้งนี้ก็ท่านชมชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยละกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย อย่าลืมมาเที่ยวสวนสนุกผมและกดไลค์ด้วย กดไลค์ให้ตัวเองไม่ได้เกมไม่ดีเลยไปละบ๊ายบาย